ปีแรกที่เริ่มใช้ พอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด
ต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้น คือไม่ต้องใช้ยาหลายตัว
อืม
ก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็ใช้น้อยลงเราก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยอะ
My friend is, can you keep it? Can you keep your mouth shut till I see you?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องเกษตรกร ผู้รักการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของพืชที่ท่านปลูกอยู่ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมทั้ง หญิงเกษตรนี่วันนี้มาพร้อมกันเลยนะครับเพื่อจะมาติดตามการใช้คู่หูมหัศจรรย์ WorldPlant WorldPlant ไคโตซานกับเกษตรกร ผู้ที่เขาใช้มาเป็นระยะเวลา 4 ปีแล้วที่สำคัญเธอใช้แก้ปัญหาในการหลังการเก็บเกี่ยวใบของเธอนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไรแล้วใช้บำรุงต้นอย่างไรเพื่อให้ได้ผลผลิตเต็มต้นอย่างนี้วันนี้มาเจอกับเธอครับสวัสดีครับพี่ยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ยาครับพี่ยามีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับผม
ชื่อณัฐยาชมชื่นค่ะ อยู่หมู่7พวงค่ะ อำเภอเขาคิชกูฏ
เราปลูกอะไรครับที่นี่เป็นหลัก
ก็ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ทุเรียนหมอนทองนะครับ มีสักกี่ต้นครับที่นี่ฮะ
ประมาณ200ฝ่าๆ300ค่ะ
200เกือบ300 นะครับ
เกือบ 300
ค่ะ
พันหมอนทองที่เราปลูกเนี่ยครับที่ผมดูเนี่ยต้นใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะ20ปีขึ้นค่ะ
อ
20
แล้วก็มี10กว่าปีบ้าง
ืม
10กว่าปีบ้างปีแรกที่เริ่มใช้น่ะเรามีปัญหาอะไรครับ
หลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วคือใบเขาโทรมต้นโทรมมาก แล้วก็ใบเป็นก้านไม้ฝาดอะค่ะ คือยอดจะเป็นไม่มีใบเหลือเลย
อืม
แล้วก็จะร่วงใบเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นใครมาแนะนำครับ
ก็น้องเจี๊ยบนุชนาถอะค่ะ เขาบอกให้ลองใช้ดูค่ะ
เชื่อไหมคะในตอนแรกอะรู้สึกยังไงไหมคะกับประสิทธิภาพของเขาหรืออะไรเงี้ย
ก็กะว่า50-50ลองดูเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชีวภาพด้วย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะใช้เคมีมากอะไรเงี้ยค่ะ จะลอง
ค่ะ
เพราะส่วนตัวก็ชอบชีวภาพอยู่แล้วก็เลยอยากลองดู
อืม แล้วฉีดไปนานแค่ไหนถึงได้เห็นผล
ก็ประมาณพอฉีดไปประมาณสักเดือนนึงเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มรัดใบมา
อืม อ๋อเริ่มแตกใบอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เริ่มรัดใบ เริ่มแตกใบอ่อนค่ะ
ก่อนหน้านั้นจริงๆอ่ะเราเนี่ยใช้อะไรบ้าง
ก็ใช้เคมีทั่วไปอะค่ะ
อืม
เขาร้านยาบอกว่าตัวไหนดีเราก็ใช้ไป5-6ตัว 7 ตัวบวกเข้าไปฉีดเข้าไปปุ๋ยทางดินก็เคมีค่ะพอเก็บเกี่ยวลูกแล้วมันก็โทรมใบก็ไม่แทบจะไม่เหลือเลย
อืมอืม อ๋อ
แล้วก็คือสภาพต้นมันโทรมมากอะค่ะ แล้วก็ต้องลงทุนเยอะอีก
แล้วตอนนั้นโรคอะไรที่มาแรงที่สุดตอนสมัยที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย
ต้นก็เน่าเยอะเป็นโรค
ต้นเน่า
เป็นอืมอืม
ต้นเน่าค่ะ
ต้นเน่า
แล้วก็เพลี้ยพวกว่า แมลงหรือว่าเพลี้ยเขาเรียกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรนะที่ว่าเพราะว่าที่ว่ามานะแล้วใบมันจะ
เพลี้ยจักจั่นอ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใบจะหลุดร่วงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนวันหนึ่งมาเจอ
อืม
ท่านข่าวเจี๊ยบก็มาบอกตอนที่เขานำเสนอนั่นนะครับ เราก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตามที่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วตัดสินใจยังไง
ก็ชอบตรงที่ว่าคือแค่คู่นี้เราก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัว5ตัว7ตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม อืม
ปีแรกที่เริ่มใช้ พอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด
ต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้น คือไม่ต้องใช้ยาหลายตัว
อืม
ก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยเราก็ใช้น้อยลงเราก็ลดลงมาครึ่งนึงเลยอะค่ะ
แล้วผลผลิตนะคะลูกเป็นไงบ้างลักษณะของลูกผิวหนามเป็นยังไงบ้างคะ
ลูก ดีค่ะดีน้ำหนักดีแล้วก็รูปทรงก็ใช้ได้ค่ะดกทุกปีค่ะที่ว่าใช้มาก็สามารถไว้ได้เป็น
อืม อืม ไว้ได้
กลุ่มๆพวงๆเลย
อ๋อเป็น
อ๋อเหรอ
ทุเรียนพวงใช่ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวจะอาจารย์เมื่อกี้ที่เดินดูอ่ะเป็นทุเรียนพวงเยอะเลยนะคะแต่นี้เป็นทุเรียนพวงละเนี่ยลูกที่มันติดกันนะคะบางทีมันอาจจะเกิดหนอนชัยหนอนเจาะอะไรเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีนะคะปีนี้ที่ปีนไปดูก็น้อยมากค่ะไม่ค่อยมี
อืม
ปีที่แล้ว200กับ300ต้นเนี่ยนะครับปี63เราได้ผลผลิตกี่ตัน
อืม
ก็ประมาณ30ตันค่ะ
ตอนที่ยังไม่ใช้
อ่า
10 กว่า10 กว่าถึง20ประมาณนี้
3 ปีที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่าต้นมันแข็งแรงขึ้นไหมครับผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมอย่างไร
แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
อืม
คือสภาพเขาสมบูรณ์ค่ะดอกเขาจะดกดีทุกปีเลยตั้งแต่ใช้มาค่ะก็อยากให้ลองใช้ดูนะคะมั่นใจเจ้าตัวเองใช้มาเองคือมั่นใจมากค่ะแล้วต้นไม้ก็ สุขภาพดีคนใช้ก็สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม ที่นี่คือสวยกว่าเดิมด้วยนะ <laughs>
วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับเทคนิคดีๆจากพี่ยานะครับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองมากกว่า300ต้นนี้นะครับและเป็นผู้ที่ใช้มาต่อเนื่องถึง4 ปีแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตโรคและก็ศัตรูพืช เธอนั้นใช้มาแล้วก็เห็นผลจริง
ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ยาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาส
ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์มาเยี่ยมและก็มาดูแลว่า
ค่ะ
ใช้แล้วดีอย่างไรดังนั้นการเดินทางต่อไปของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรถือเป็นการพลิกฟื้นเกษตรกรไทยให้เรียกว่าก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรและ
ค่ะ ค่ะ
หญิงทิตาลีนะครับหรือหญิงเกษตรของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็น้องยา
พร้อมทั้งเจ้าของสวน
ค่ะ
นะครับพี่ยาขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าผมจะขออนุญาตไปติดตามไปชื่นชมในการใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรนั้นตามกันต่อนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เวิร์แพน
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้